สวัสดีคุณน้องราสเบอร์รี่
สวัสดี นี่แกนี่แกได้ยินข่าวไหมที่เขาว่าพระเอกปอซุกกิ๊กไว้ที่จังหวัดบอบออะไรวะแก
บอระเพ็ดมั้งคะ
บอระเพ็ด <laughs> และไอ้พระเอกที่ย่อมาจากปอเนี่ยเขาไม่รู้เลยมั้งว่าปอย่อมาจากอะไร <laughs> แล้วนายกอ่ะเขาจะซื้อเรือดำน้ำเรือดำน้ำซื้อมาแล้วเขาจะไปจอดไว้ที่ไหนอ่ะ <laughs> นายกแกก็ขี้หงุดหงิดขี้หงุดหงิดขนาดหัวเราะนะยังดูหงุดหงิดเลย
น้องราสเบอร์รี่คะลุกขึ้นยืนค่ะ
นี่แกล่าสุดแบยองจุน <laughs> เขาจะแต่งงานกับปาร์คซูจินถ้าเป็นบ้านเราอะนะขยับวันแต่งงานแบบเนี้ย ชัวร์ ช่วงเนี้ยราสเบอร์รี่งานยุ่งยุ่งแล้วก็เหนื่อยมากด้วยอะว่าจะไปดูคอนเสิร์ตปอยฝ้ายซะหน่อยได้บัตรมาตั้งยี่สิบหกใบดีใจอะอยากจะไปลงโซเชียลนะแต่ก็ไม่กล้ากลัวเป็นกระแส
เสร็จแล้วค่ะ
เจ๊มันมีบางอย่างอยู่บนตัวราสเบอร์รี่ไม่ได้นะคะ